วันนี้ขอให้ได้ทำงานร่วมกับคนที่เปิดใจนะโยม เห็นตุ๊กตาที่เปิดไปเท่าไหร่ ก็ยังมีซ่อนอยู่ข้างในเรื่อยๆ เขาก็ทำออกมาดีนะ ซ่อนอยู่ข้างในเรื่อยๆนะ เปิดมาเท่าไหร่ก็ยังมีซ่อนอยู่ข้างในเรื่อยๆ ลงไปอีก เล็กลงไปเรื่อยๆ แต่ก็นั่นแหละ บางคนเนี่ย เขาก็ให้เรารู้เรื่องราวของชีวิตเขาเท่าที่เขาอยากจะให้รู้นะ ลึกลงไปในใจจริงๆอะ จริงๆ เขาก็อาจจะเป็นคนดีนั่นแหละ มองเผินๆ ข้างนอกอาจจะดูไม่ได้สวยงามสักเท่าไหร่ แต่ว่าใจข้างในลึกๆ จริงๆ เขาอาจจะเป็นคนดีนั่นแหละ มีแหวนเพชรซ่อนอยู่ข้างใน มีเงินทองซ่อนอยู่ข้างใน มีสิ่งดีๆ ซ่อนอยู่ข้างในให้เราเปิดเข้าไปแล้วไปเจอ วันนี้ขอให้เราทุกคนได้ทำงานร่วมกับคนที่เปิดใจ อย่ามีอะไรเก็บซ่อนอยู่ในใจมากมายเยอะแยะเลย อะไรที่ซ่อนอยู่ในใจบางทีมันทำให้คนร่วมงานเนี่ยเดาใจไม่ถูก เดาใจไม่ได้ แล้วสุดท้ายก็คิดไปเอง แล้วก็ทำงานอยู่ร่วมกันด้วยความระแวง เปิดใจกันนะโยม เปิดใจกันซะ ทำงานร่วมกันกับคนที่ไม่ต้องมีอะไรซ่อนอยู่ในใจ ใจ ให้ใจกันจริงๆ นะ บางทีกว่าจะมารู้ว่าคนคนนี้เขาคิดแบบนี้ และในใจซ้อนลึกลงไป เขาก็คิดอีกชั้นหนึ่งแบบนี้อีก แล้วก็ลึกลงไปอีกนะ เขาก็คิดแบบลึกลงไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่แน่หรอก เขาอาจจะคิดดีก็ได้ หรืออาจจะคิดไม่ดีก็ได้ ขึ้นอยู่กับตัวเรานั่นแหละจะวางใจว่ายังไง เพราะจิตใจของคนลึกเกินไปที่เราจะรู้ได้ ขอให้ใจดี แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องไประลาบละล้วงไปรู้ลึกในชีวิตของเขา เพราะเราก็ต้องให้สิทธิ์ว่าแม้แต่เรา เราก็ไม่ได้ให้ใครมารู้จักชีวิตของเราทุกแง่ทุกมุม เราจะให้รู้เท่าที่เราอยากจะให้รู้แค่นั้น วันนี้ขอให้ได้พบเจอได้ร่วมงานกับคนที่เปิดใจซึ่งกันและกัน ไม่มีอะไรหมกเม็ดซ่อนอยู่ในใจที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี ส่วนสิ่งที่ดีที่ซ่อนในใจ ถ้าหากว่าแสดงออกมาไม่ได้ ก็เก็บไว้ แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันไปอย่างมีความสุข ขอเจริญพรกับตุ๊กตาที่เห็นวันนี้